ถึงบ้านปลอดภัยหนูแกะอะไรคะ
แกะตุ๊กตา
ดีใจไหม
ดีใจ
สวยไหม
สวย
ดูคุณแม่ลองเสื้อใหม่ ว่ามันโตใหญ่เลยนั่น ซื้อของมาให้คุณแม่ครอบครัวนะคะเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ลูกชายคนเล็กค่ะ ก็เก็บไว้แล้วเนาะ ถึงบ้านปลอดภัยค่ะ สาวศรีสะเกษน้องมะนาว สาวศรีสะเกษซิตี้ นี่ค่ะ คุณแม่ลองเสื้อ นี่ สีชมพูคุณนายออน เก็บไว้บรรหาได้จอยเนาะน่าคุณแม่ลองเสื้อนะคะ อันนี้อาหารทะเลพอของใส่นุ่มขนมเก็บไว้ สุดประการถุงนั่นสุดกัน เอาไว้หันละสุดใหม่นั่น เอาไว้ใส่อันตอนอัน ตักบาตรเพื่อน
ตักบาตรบ้านกองกันน่ะ
ใช่
ว่าควรเอาของไปตู้เย็นแน่แม่
อันนี้มืออื่นจะเอาให้เขา
โอ้โอ้ย
พักผ่อนจัดของก่อนนะคะ ดีใจลูกชายคนเล็กดีใจไหมลูก
ดีใจ
ครับ ลูกชายคนเล็กดีใจ